สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสขออนุญาตนำตัวผ้าเช็ดตัว Hello Kitty ตัวนี้มารีวิวก่อนละกันนะคะ เพราะเดี๋ยวเบสจะไปใช้อาบน้ำสระผมแล้วเนาะก็มาชิ้นแรกเลย ชิ้นนี้เนี่ยเป็นผ้าขนหนู Kitty Rabbit นะคะ ราคาของเขาเนี่ยคือ 450 บาท เบสเคยใช้ผ้าขนหนู Sanrio มาแล้ว 2 ผืนนะคะ ก็จะมีผืน Hello Kitty 1 ผืน แล้วก็ My Melody 1 ผืนเนาะ ก็มันก็ดีอ่ะ มันใช้ได้ระยะแบบยาวดีนะคะ แล้วก็ตัวผ้าก็ดูซับน้ำได้ดีมากเลยอ่ะ ก็เลยโอเคครั้งนี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวนะคะ ก็เลยไปซื้อใหม่มา นี่ อันนี้เป็นลายของเขานะทุกคน เฮ้ยน่ารักเห็นไหมเขาจะมี 3 ตัวค่ะ มีแบบสีฟ้า มีสีเหลืองแล้วก็เป็นแดงๆ แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีแบบ Hello Kitty ตรงนี้ด้วยนะ เป็นแบบเจ้ากระต่ายนะคะ น่ารักดี น่ารักดีจริงๆนะคะ ผืนเขาก็จะประมาณนี้ทุกคนบอกไม่ถูกว่าเท่าไหร่นะคะ ยาวเท่าไหร่เหมือนกัน ดูแบบยาวสามารถที่จะพันตัวเบสได้นะคะ เพราะว่าเบสเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่ ถ้าตัวผ้าขนหนูตัวนี้สามารถพันตัวเบสได้แปลว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้งานได้นะคะ ก็ดีมากเอาไว้ใช้อาบน้ำที่บ้านค่ะ ส่วนถ้าเป็นที่สระว่ายน้ำไปอาบน้ำที่สระน้ำเนี่ยเบสใช้เป็นผ้าขนหนูผืนเล็กๆนะคะ เจ้าตัวนี้เขาก็จะมีหลายไซส์เลยทุกคน แต่อย่างไซส์ที่เบสรีวิวตัวนี้ก็แค่ 450 บาทเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันซื้อชิ้นหนึ่งมันดูใช้งานได้คุ้มอะดูคุ้มค่าดูใช้ได้เรื่อยๆอะทุกคน จนกว่ามันจะเก่าไปนะคะ โอ้โหจำได้เลยล่าสุดที่ซื้อผ้าขนหนูนี่โอ้โห ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นคราวที่แล้วอะนานมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ได้กลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่ง ก็เดี๋ยวเบสขอตัวไปลองใช้ผ้าขนหนูตัวนี้ก่อนละกันนะคะ ใครสนใจทุกคนไปดูได้เลยนะคะ ที่ช็อป Sanrio ราคา 450 บาท แล้วก็ทุกๆคนใช้ผ้าขนหนู Sanrio ลายอะไรอย่าลืมบอกเบสด้วยนะคะ มาอวดกันได้นะ น่ารักมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย